สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับเคอร์ฟิวแล้วสีแดงนะครับ โควิดระบาดก็อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะครับ สร้างกิจกรรมกันดีกว่าครับ พ่อลูก แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ ก็คือเล่นเกม เล่นเกมจากไหนครับ เล่นเกมฟรีครับนี่ครับ เล่นเกมฟรีบนทีวีของเรานี่แหละครับผม อุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องมีก็อย่างแรกเลยนะครับ ตัวทีวีที่เป็น Android ที วี หรือว่ากล่องก็ได้ครับ ถ้าสมาชิกหรือว่าใครอย่างนี้ครับ มีกล่องทีวีนะครับ ที่เป็น Android ที วี นะครับ เล่นได้นะครับสองสิ่งที่ต้องมีนะครับนี่ joypad นะครับ อันนี้เวลาซื้อก็เลือกที่เป็นแบบบลูทูธนะครับ เวลาเล่นจะได้ไม่ต้องต่อสายนะครับ เป็นบลูทูธตัวหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เอาแค่พอเล่นสนุกสนุกนะครับ แล้วก็สิ่งที่นำอีกตัวหนึ่งก็คือแทนแทนแทน soundbar หรือลำโพงก็ได้ เพราะว่าเวลาเล่นเกมครับ มันเขาเรียกว่าจะได้เพิ่มอรรถรสนะครับ เวลามันจะมีเสียงฟ้าร้องเสียงฝนตกเสียงระเบิดอย่างเงี้ย แล้วเล่นจะสนุกขึ้น มาดูวิธีการเล่นกันนะครับผม ครับวิธีการเลยครับง่ายๆก็หลังจากเปิดทีวีเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สองเราต้องทำการเขาเรียกว่าเชื่อมต่อ joypad กับทีวีนะครับ นี่นะครับตัวพระเอกของเรา joypad นะครับ วิธีการก็เนี่ยครับเข้าไปที่เมนูครับ เมนูนี่ครับเลื่อนเมาส์ไอ้เลื่อนคีย์บอร์ดเอ็มไม่ใช่คีย์บอร์ดรีโมทเนี่ยครับเนี่ยไปที่ตั้งค่านะครับ มาที่นี่ครับรีโมทและก็อุปกรณ์เสริมอ่าอันนี้ของผมเพิ่มมาแล้วนะครับ มันจะชื่อว่า Gamepad Y นะครับ ถ้าของสมาชิกอื่นก็ต้องกดตัวนี้ก่อนเพิ่มอุปกรณ์ก็คือเป็นเรื่องของการบลูทูธเอ่อ connect บลูทูธทั่วๆไปนะครับ เมื่อเพิ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเพิ่มดูนี้นะครับ ไฟไฟมันจะติดใช่ไหมครับทีนี้เราก็สามารถใช้เนี่ยครับเขาเรียกว่าใช้ตัวจอยเนี่ยครับเป็นเหมือนกับรีโมทได้เห็นไหมครับ กดแล้วเขาก็จะติ๊ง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 อ่าขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เข้าไปที่หมวดเวลาเราจะเล่นเกมเราก็ต้องมาที่ตัวนี้ครับ โหลดเกมก่อนนะครับ เข้าไปที่ Google Play Store นี่นะครับ จะเลือกเกมก็เหมือนโหลดแอปทั่วๆไปครับ มาที่ตัวนี้นะครับ มันจะมีสองตัวใช่ไหมครับ ที่มุมขวาก็คือแอป แอปก็เอาไว้สำหรับดาวน์โหลดพวกโปรแกรมที่เราอยากลงให้กับทีวี เช่น Netflix Disney Plus เอช บี โอ หรือว่าเกมแอปพลิเคชันเอ้ยแอปพลิเคชันต่างๆครับกดที่หมวดแอป ถ้าเกมก็เข้ามาที่ตัวนี้ครับเกม กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอของกูอ่ามุมซ้ายจะเขียนว่า Google Play อันนี้ก็จะคือรายชื่อเกมที่มีมีทั้งหมดของ Google นะครับ ก็จะมีทั้งแบบเสียเงินบ้าง แล้วก็เล่นฟรี แต่ส่วนมากที่ผมแนะนำก็ผมก็จะเล่นเพื่อความบันเทิงก็จะเล่นเล่นฟรีครับ เขาก็จะมีแบบอ่าเกมเด่น เกมที่ไม่ควรพลาด เกมแข่งรถ แยกเป็นหมวดหมวดเอาไว้ให้ครับ เราชอบเกมไหนเราก็ลองเล่นดูนะครับ วิธีการลงเกมก็คล้ายๆกับลงแอปพลิเคชันนะครับ ชอบเกมไหนแล้วก็กดเข้าไปสมมติอ่ะผมเอาเกมนี้แล้วกัน เกมหนึ่งอันนี้ครับ Badland รู้สึกว่าจะดังอยู่นะครับ เกมนี้ Badland ก็จะมีปุ่มว่าติดตั้งแค่นี้เองครับ กดติดตั้งเสร็จก็เล่นได้เลย อ่าเดี๋ยวลองสาธิตสักหนึ่งเกมนะครับ ไปแล้วเราไปยิงซอมบี้กันเถอะ
วันนี้แหละเอ้ยผี
ไป
อย่าลืมเก็บดาว
ยกยกมือขึ้นนิดนึงจะได้เห็นเออ
เย้
เดินไปเลยเดินไปโอ้ปืนมันหนักอะเดินช้า นำเลยครับนำเลยครับ
เอ้ย ไม่ทำไม่
อ่า อ่าเดี๋ยวเราลองดูเกมต่อไปนะครับเดี๋ยวกดปุ่ม home ก่อนครับออกจากเกมง่ายๆนะครับนี่กด home ไปเลยครับปุ่ม home นะครับขับรถขับรถ เข้าไปที่ Google Play เหมือนเดิมนะครับ เกมขับรถเกมนี้ก็ดังนะครับ อะไรนะ อัส อ่านไม่ออกเหมือนกันอะ อัดอาร์ตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละภาษาอังกฤษมันก็แข็งแรงเวอร์ชันแปด เกมนี้ภาพสวยครับอ่าเล่นกันเลยนะครับ ภาพสวยเสียงเพราะ
ขออี้
โอ้ ไปแล้วครับกดเทอร์โบกันเลยโอ้โหซิ่งเลย
สี่
ภาพสวยมากไปแล้วโอ้
มา ขอให้เยียบขนาดนี้ได้ไหมอ่ะเยียบแบบนี้หน่อยได้ไหม Go faster
ไม่ได้ขับนานครับ
Go faster
อันนี้เกมขับรถนะไปแล้วกดเทอร์โบ
Go faster ทาโบก็ไม่เก็บ
ไปดูเกมต่อไปดีกว่าครับ อ่าเกมต่อไปดีกว่าครับ อันนี้ดีกว่าครับเบาๆสบาย นี่เกมหนึ่งครับเล่นแก้เครียดได้ เกมแมวเหมียว Super Super Cat อ่าอันนี้ดีกว่าครับอันนี้สนุกคล้ายๆคล้ายๆเกมของมาริโอครับโดดอย่างเดียวเลย
เหมียว
<laughs>
Super Cat เหรอ
ใช่ Super Cat ครับ
อย่าลืมนะ มีปืนยิงพูมด้วย
อันนี้ก็ภาพสวยครับสีสัน สวย สดใส
What is that ป๊าป๋า ตก
มาแล้วเอาด่านแรกก่อนเลย ด่านเรนโบว์นี่แหละครับ เสียงดังดีจริงๆ
อย่าลืมเก็บนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
อ้าว
มานี่มาเดี๋ยวทำให้
ทำไงครับ อ๋อมันแวบได้ โดดเหยียบหัวมันสิ
ไม่ ไม่เหยียบ
อ่ะพอแล้วครับพอก่อนพอก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่
สนุกอะ
อ่ะครับก็อันนี้จะเป็นรีวิวที่เดี๋ยวปิดพอเบาเสียงก่อนนะครับแป๊บหนึ่งอ่าหารีโมทไม่เจอ
มีมีกล่องอยู่ตรงนี้ ว้าว ว้า
เดี๋ยวออกก่อน
ว
<laughs> ก็อันนี้จะเป็นรีวิว การเล่นเกมง่ายๆนะครับแล้วก็เน้นของผมก็จะเน้นแบบว่าเล่นฟรีนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ต้องมีจริงๆเลยคือนักสนุกก็คือจอยครับตัวนี้ก็ซื้อมาใน
บังเรื่องไง
Shopee หรือ Lazada นะครับจำไม่ได้ละตัวสองร้อยกว่าบาทเองคุณภาพดีครับเล่นสนุก นะครับเล่นแค่นี้เองก็สนุกแล้วเราก็สามารถเขาเรียกว่าสร้างกิจกรรมระหว่างช่วงนี้ครับกักตัวอยู่บ้านได้ work from home นะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับนี้ไปก่อนนะครับ โอ้
ยิงระเบิดได้
อ้าวเล่นต่อเลย
ระเบิดชอบกดมั่ว
อืม
กดมั่วตัวเอง ระวังศัตรู รู้ป้าป๋าเดี๋ยวก่อนป้าป๋า
ครับ
เลื่อนไปทางนี้ก่อนแป๊บนึงได้ไหม
อย่าบังทีวีสิ
เลื่อนไป เอ้ยป้าป๋าป้าป๋าครับจะพูดสอน
อ้าวสอนดิสอน
ถ้าเด็กอันเนี้ยมันไม่เหมือนกับพวกตัวอื่นอ่ะดูเลย
ทำไง
เห็นไหม
อ๋อยิง
มันก็ มันคือของหลอก้แล้วก็จะเข้าไปเก็บอาวุธอันนี้ได้
โอ
นี่ไงเห็นไหมได้ชุดเกราะ ก่อนนะ
โดดเด็กกระโดด อ๋อไปเอาของก่อน